สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองปลูกพุทราแดงอินเดียดูนะคะว่า จะสามารถปลูกได้แล้วได้ผลผลิตจริงหรือเปล่า จากเดิมที่เราเคยซื้อฝรั่งหงจ้วนซือมาปลูก แล้วก็เจอปัญหาว่าต้นมันไม่โต ก็เลยต้นไม่โตปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ถ้าจำกันได้ แล้วต้นมันไม่โต ก็เลยกลับมาดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรก็คือ บริเวณที่เราปลูกฝรั่ง มันเป็นดินเก่าที่มันแน่นแล้ว เปลี่ยนใหม่โดยปลูกพุทราใช้ดินที่ไปซื้อดินที่อื่นมาถมที่ แล้วก็ปลูกเลย ดินก็จะไม่แน่นเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะลองปลูกทดลองก่อนนะคะ ประมาณ10ต้นทำไมถึงอยากทดลองปลูก เพราะว่าพุทราตัวนี้เป็นพุทราพันธุ์ใหม่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็รสชาติหวานกรอบอร่อยมากนะคะ เริ่มต้นทดลองปลูกแค่10ต้นก่อน เราจะดูว่ามันจะมีโอกาสเติบโตไหม แล้วก็จะใช้ระบบการกางมุ้งนะคะทำไมเลือกเป็นฝรั่งกับพุทราเพราะว่าทั้งสองตัวนี้มันได้เก็บผลผลิตเร็วที่สุด คือประมาณปีหนึ่งก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ เราก็เลยสั่งมาจากโคราชจากสวนปาลินเกษตรผสมผสานนะคะ10ต้น แล้วก็จะลองปลูกดูวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะพอเราจะเริ่มลงปลูกนะ เราก็ตัดเชือกที่มากับต้นพันธุ์นะคะ ออกแล้วก็ดึงไม้ที่มากับต้นพันธุ์ออก แล้วก็เอาที่ไม้ไผ่ลำไม้ไผ่ที่เราจะให้มันช่วยประคองไม่ให้ต้นมันล้ม
แล้วลงคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วก็บอก
มัดเข้ากับต้นกับลำไม้ไผ่นะคะ เพื่อช่วยประคอง แปลงนี้ที่ปลูกทั้งหมด 10 ต้น เราจะทำเป็นแปลงทดลองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะถมที่ อีก1ไร่เพื่อที่จะปลูกแล้วก็กางมุ้งอย่างเดียว แต่ตัวนี้เรา จะทำตามขั้นตอนที่คุณก้องเจ้าของสวนต้นพันธุ์บอกนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง น้ำก็ตอนนี้ก็ยังใช้น้ำประปาในการรดอยู่ เพราะว่าต้นมันยังมีไม่เยอะ แล้วก็พื้นที่มีแค่นี้ในการทดลองปลูก ดินเป็นดินใหม่ ถ้าตรงนี้ถึงเดือนธันวาแล้วสามารถออก ผลผลิตได้ดี เราถึงจะเริ่มต้นปีหน้าปลูกใหม่ที่อีกแปลงหนึ่งนะคะ เราจะถ่ายอัปเดตสวนนี้ให้ดูทุกๆขั้นตอนนะคะ พอครบไป1เดือน ก็จะเริ่มใส่ปุ๋ยครั้งแรกตอนที่มันเริ่มติดแล้ว จะอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆ มันอาจจะเป็นอีกต้นแบบหนึ่งสำหรับคนในพื้นที่ที่อยากลองปลูกนะ ก็จะทำให้ในชุมชนในหมู่บ้านของเรามีโอกาสที่จะมีรายได้เสริมหลังจากการเก็บเกี่ยวนะคะ การทำเกษตรมันต้องใจเย็นแล้วก็อดทนรอวันนี้เราก็ใจเย็นมาปีหนึ่งเพื่อรอดูฝรั่งไม่ได้ผล เราก็เปลี่ยนมาปลูกพุทราดูว่ามันจะได้ผลไหม ถ้าได้ผลแล้วเราค่อยไปต่อ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยต้องใจเย็นแล้วก็รอได้นะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ